เห็นบ่มันเหี่ยวลงนั่นเห็นบ่น่ะมันเหี่ยวลงนั่น
มันเหี่ยวแล้วมันก็ร่วงแล้วนะยาย
อย่าอืม
บักพริกแม่ป้าด
มันงำ
มันคือบ่ไม่เห็นเม็ดพริกเลย
มันงำกัน
อันนี้ต้นพริกต้นพริกต้นพริก เบนไม่ไปบักเขือก็ใส่ไว้รวมกันเบนเบนมานี่ เบน ป้าดพริกยายแม่
เอองามงาม
งามงาม อันนี้ป้าด ต้นพริกแม่
มันดอกมันเต็มต้นเลย
ป้าด แต่มันสวยมากเลยนะยาย
อืม
บักพริกบักพริก
นี่คือ
ดอกมันออกแล้วยาย
ดูมะละยายฝั่ง
อะ
มะละ
เป็นมานี่มานี่ อันนี้โหระพา อันนี้มะระนะคะ อันนี้ผักปลูกที่เยอรมันนะคะทุกคน เอาผักไทยเมืองไทยมาปลูก อันนี้ผักชีลาวไม่ไปฝั่งโน้นนะลูก ผักชีลาว อันนี้คะน้านะคะเพิ่งเก็บไป อันนี้โหระพา โหระพา ไม่ใช่สาระแหน่อันนี้สาระแหน่เบนทำอะไรลูก อันนี้สาระแหน่นะป้าดสาระแหน่ไหม สาระแหน่ยายไหม ไอ้ที่ยายว่าหัวไอ้เนื้อคะน้าเนี่ยเหรอ ที่หัวเดียว
ย่าอยากกิน
มา
หมดแล้วไม่เหลือหัวเดียวนะ
มา ไม่เข้าไปไหม ผักสลัด พอดีมาเก็บสลัดยาย
ย่า
<laughs> สลัดโอมามัน <laughs> สลัดโอมาหมดแล้วหมดสวน
อืม เธอก็เด็ดเอาน่ะเด็ด
เด็ด
เด็ดไปเยอะๆเลย เนี่ยไอ้นั่นน่ะถ้าใบอ่ะต้นเล็กถ้าเธออยากเก็บเธอก็เก็บง่ายๆตัดได้เลยเนี่ย อีก2 วันก็โตเต็มที่แล้ว3 วัน
แล้วให้กบตัดเอาแต่ดอกแล้วต้นเอาออกแล้วยาย
ต้นมันก็คาไว้นี่แหละเดี๋ยวยายมายายก็ดึงออกเองก็ได้
โอเค งั้นก็ดึงออกไปแค่นั้นก็จบแล้วยาย
เนี่ยหนูเห็นไหมยายเอาค้างไว้น่ะ
อ๋อมันเอาไว้ปลูกอีกเหรอ
ไม่จะเอาทิ้งนั่นแหละ ตอนแรกว่าจะเอาคาไว้ให้มันแตกยอดแตกอะไรออกมาแต่
พูดถึงมะเขือยายขึ้นเยอะมากเลยนะตะไคร้ก็มีอ่ะ
อืม อันนี้แตงต้นนี้ได้กินสองลูกแล้วนะ เนี่ย เก็บไปสองลูกแล้ว อันนี้มันมีหนามนะกบ ต้องระวัง เนี่ย
อันนี้มะเขือม่วงใช่ไหมยาย
มะเขือ ขืนง่าย
มะเขือคืน
อืม
อันนี้มันดมใหญ่มันน้อยปีหลีกใหญ่เลยยาย ไป อันนี้คือแบบว่าถ้าฝนไม่ตกก็ต้องรดใช่ไหมยาย
Ja.
รดหมดเลย
รดหมดเลย
โอเค
อันนี้ก็รด ถ้าฝนไม่ตก ถ้าฝนตก
กบก็ดูแหละ ถ้ามันแห้งกบก็รดยาย
เนี่ย
ถ้ามันแห้งบ้าทำสลัดนะยาย
เธอก็เอาน้ำ
ยายเด็ด
ตรงนี้ก็ได้เนี่ยใกล้ๆนี่
ยายเด็ดเนี่ยมีซอสสลัดอยู่บ้าน
จะเอาไปเหรอ
อยาก กินคนเดียวนะยาย ดอกไม้เอ้ย เป็นนี่เดินชมสวนบ้านยายนางแล้วเป็นนี่ ชมได้นะลูกอย่าฉี่ไม่ต้องเพิ่มปุ๋ยให้ยาย <laughs> ไม่ต้องเพิ่มปุ๋ยให้ยายนะ <laughs> ยายมันไม่ได้เพิ่มปุ๋ยนะยาย <laughs> เป็นนี่ไม่ได้เพิ่มปุ๋ยอันนี้ดอกนี่สวยมากเลย แป๊บมีแต่ผักสวนครัวนะครับ เอายาย เอาใช่ เอาไปผสมมันถึงจะแซ่บ แล้วสุกี้นี่ โอ้ยฝนหยด อันนี้มะเขือเทศ <laughs>